ได้สดๆร้อนๆเลย หลานน้อยกำลังเก็บ เก็บลูกเก็บทีละตัว โอ้อันนี้ก็ยังใหญ่มโหฬาร พี่น้องเอ้ยผลของการ ปลาซิว มื้อนี้เราก็สิมาหมกปลาซิวค่ะ หมกตั้งถ่าน ตำพริกก่อนค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดอันนี้ผักอีตู่นาไปเด็ดมาแล้ว นางน้อยได้เตรียมมัน ใบตองเตรียมมกแล้วค่ะเดี๋ยวให้คุณยายเพื่อนปรุง เอาหัวออกค่ะไข่เต็มท้องสู้ตู่เลยพี่น้องเอ้ย สิมกตั้งถ่านมาเนี่ยเตาถ่านก็ก่อแล้ว แต่ถ้าเบิ่งขั้นตอนที่นางน้อย กับคุณยายเพื่อนปรุง ขาดบ่ได้เลยค่ะ ใส่น้ำปลาแดกลงไปใส่เกลือผงนัวบ้านเฮาผักอีตู่นี่ในสวนค่ะหอมๆไปเด็ดมา ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วค่ะ เดี๋ยวสิตำพริกก่อนค่ะ
สิกินข้าวอีกบ่
ตำพริกตำอย่าง น้อยซอยตะไคร้ใส่น้ำ ค่ะตะไคร้ใบมะกรูด ใช้ได้
ไปอยากกินส้มเลย
เสียวออกเผ็ดๆจักหน่อยมื้อนี้ เอาพริกแห้งผสมกับพริกดิบค่ะพี่น้อง สีสันมันจังอันนั้น บางสูตรเพื่อก็สิใส่ข้าวเบื่อ ข้าวมาข้าวเหนียวมา ขยายมาคน
ลงเลย
ใส่ผักหอมผักอีตู่ พื้นบ้านเรา เอา หมกปลาซิวเฮามื้อนี้ แซ่บนัว ถือว่าหลายยังได้อบเอาอยู่ยาย เพราะอันนี้ยังมันพอ
อบน้ำตั้งไฟน้ำเลย
เฮ็ดสองอย่างเนาะ ใส่หม้ออบแล้วก็ตั้งไฟพร้อม แม่ไข่ทั้งนั้นเลยได้แค่นี้ กำลังหมก
โอ้ยไอใช่ปะ หมามันห้าวมันแส
กำลังหมกยายเราเซ็กซี่เถอะได้ใส่สิ้นหัดเอิก
ห้าวตัวไหน
ได้ลายมกเติบได้พี่น้องเอ้ย
ไปมันก็เล่น
มาเด้อค่ะเด้อมาแซ่บนำกันมื้อนี้หมกปลาซิว
ไฟบ่แห้งพูด
ไฟแห้งบ่
แห้งอะไรนั่นมา
ได้ลายมกเติบ
แบบไปแห้งได้
เอาออกอีกล่ะ
เอาไปอบน้ำ
เดี๋ยวคุณจะเอาพูนไปอบ
มัน2,000ได้
หมกปลาซิวของเราวันนี้ แล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้หอมห่วยห่วยเบิ่งควันขึ้นดูค่ะนี่ เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งบัดนี้ สิกินเบิ่งจักมกนี่ล่ะ หอมผักอีตู่ขนาดเลย สุกแล้ว แกะเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อสิกินข้าวมกนี่ล่ะมื้อนี้เอาแกะแม่ นั่นก็ตั้งไว้อีกอยู่ ให้มันแห้งๆยายแล้วว่ามันจังแซ่บ สุกแล้วบ่ สุกแล้วล่ะ เดี๋ยวยายนี่มีแต่อายมึงลูกควันขึ้นทวดๆพี่น้องเอ้ย มาเด้อค่ะมาแซ่บนำกันมานี่ หมกปลาซิวแม่ไข่
ซีมือดู
ซิมมึงดู หมกปลาซิวแม่ไข่ของเฮา หมกปลาซิวแม่ไข่เด้อ มาค่ะ ยายแล้วว่าผู้ดีแซ่บซิมไปแล้ว มากินมาแซ่บนำกันเด้อค่ะเด้อ สุขู่สุคนค่ะมื้อนี้